ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนที่หนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง บัลลังก์พิพากษาของพระคริสต์ เพราะว่าเราทุกคนจำเป็นต้องปรากฏตัวต่อหน้าบัลลังก์ของพระคริสต์ เพื่อแต่ละคนจะได้รับสิ่งที่สมกับการกระทำในกายนี้ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว สอง โครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบ บัลลังก์การพิพากษาของพระคริสต์แตกต่างจากการพิพากษาที่พระที่นั่งสีขาว การพิพากษาที่พระที่นั่งสีขาวอันยิ่งใหญ่เป็นการพิพากษาที่น่ากลัวที่สุด และสงวนไว้สำหรับคนบาป ในทางกลับกันบัลลังก์พิพากษาของพระคริสต์เป็นสถานที่ที่เราซึ่งเป็นคริสเตียนจะรับบำเหน็จจากพระอาจารย์ทีละคน ไม่ใช่เป็นกลุ่ม เพื่อแต่ละคนจะได้รับสิ่งที่สมกับการกระทำในกายนี้ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว จงสังเกตสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวว่า ในกายนี้ นี่หมายถึงพระกายของพระคริสต์ เมื่อคุณบังเกิดใหม่ คุณได้รับบัพติศมาเข้าสู่พระกายของพระคริสต์ และคุณอยู่ที่นั่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คุณได้ทำงานอย่างไรในพระกาย คุณได้ทำความดีหรือความชั่วในกายนี้ จงระวังในสิ่งที่คุณทำในพระกายของพระคริสต์ เพราะว่าทุกคนจะได้รับบำเหน็จจากสิ่งที่ทำในพระกายนี้ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี แต่ตัวท่านเล่าทำไมจึงกล่าวโทษพี่น้องของท่าน หรือท่านเป็นผู้เป็นอีกฝ่ายหนึ่ง ทำไมท่านถึงจึงดูหมิ่นพี่น้องของท่าน เพราะว่าเราทุกคนต้องยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระคริสต์ เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เรามีชีวิตอยู่ตราบใด ทุกคนจะคุกเข่ากราบเรา และทุกลิ้นจะสรรเสริญพระเจ้า โรมบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด ที่พระบัลลังก์พิพากษาของพระคริสต์จะไม่มีใครในพระคริสต์ถูกประณาม ฉะนั้นอย่าตัดสินสิ่งใดก่อนถึงเวลา จงคอยจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมา พระองค์จะทรงเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด และจะทรงเผยความมุ่งหมายของจิตใจทั้งหลาย เมื่อนั้นแต่ละคนจะได้รับคำชมเชยจากพระเจ้า หนึ่ง โครินธ์บทที่สี่ ข้อที่ห้า เราทุกคนจะได้รับคำชมเชย ถึงแม้ว่าจะเป็นการพิพากษาที่เราต้องเล่าเรื่องราวก็ตาม บางคนอาจถามว่า แล้วเรื่องเลวร้ายที่คริสเตียนอาจทำล่ะ คำตอบอยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่สิบสามถึงสิบห้า การงานของแต่ละคนก็จะปรากฏให้เห็น เพราะว่าวันพิพากษานั้นจะสำแดงให้เห็น คือจะถูกเผยให้เห็นด้วยไฟ และไฟนั้นจะพิสูจน์ว่าการงานของแต่ละคนเป็นอย่างไร ถ้าการงานของใครที่ก่อขึ้นทนอยู่ได้ คนนั้นก็จะได้รับบำเหน็จ ถ้าการงานของใครถูกเผาไฟไหม้ไป คนนั้นก็จะได้รับความสูญเสีย ส่วนตัวเขาเองจะรอด แต่เหมือนดังรอดจากไฟ จงทำมากขึ้นเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และรับใช้พระองค์ด้วยความทุ่มเทสุดหัวใจ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระเยซูเจ้าที่รัก ขอบพระคุณสำหรับสิทธิพิเศษ และโอกาสในการมีส่วนร่วม ในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐ ข้าพระองค์ตั้งตารอวันสำคัญนั้น อย่างตื่นเต้น เมื่อข้าพระองค์ยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์ และเล่าถึงเรื่องทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ทำในพระกายนี้ ข้าพระองค์ชื่นชมยินดีมาก ที่รู้ว่าการรับใช้ และการเสียสละทั้งหมดของข้าพระองค์ เพื่อราชอาณาจักรนั้น ไม่ไร้ประโยชน์ จะเป็นวันที่น่าชื่นชมยินดีสักเพียงใด อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์